กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะ แล้วก็สวัสดีวัยรุ่นคลอกซิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นี่ครับ ผมเอามาเสิร์ฟอีกหนึ่งรุ่นนะฮะวันนี้เป็นรถคอกซิ่งสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีอาชีพนะ อยากมีธุรกิจส่วนตัวนี่ มีรถคันหนึ่งก็เหมือนมีธุรกิจส่วนตัวแล้วนะ คอยรับงานเอง วิ่งงานเอง เก็บเงินเองนะครับ วันนี้อยากตื่นไปได้เงินก็ขับรถออกไปรับงานนะครับ วันนี้ขี้เกียจก็นอนอยู่บ้านนะครับ ฉะนั้นรถคอกซิ่งเนี่ยเป็นอาชีพก็เหมือนธุรกิจส่วนตัวแล้วนะคุณผู้ชมเนาะสำหรับคันวันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับ สีขาวนะ ราคารถตัวเปล่าๆเนี่ย หกแสนห้าพัน ยังไม่รวมอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เสี่ยต้นพาไปเจาะลึกกันว่า คันนี้ทำอะไรยังไงลงไปบ้างนะครับ เผื่อท่านใดอยากไปเป็นเจ้าของกิจการ อยากเอารถคอกซิ่งไปหาเงินนะครับ ก็อยากทำแบบคันนี้ก็ไปเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย ต้องบอกว่าในรถคอกซิ่งยุคปัจจุบันนี่ ต้องหล่อด้วยนะ คนขับถึงบอกเออถึงจะขับอย่างมีความสุขเนาะขับไปดูแลรถไปเห็นรถสวยๆวิ่งตามทางอะไรพวกนี้นะครับ นี่ไฟหน้านะครับ กระจังหน้าด้านบนสีดำด้านล่างสีเทา แล้วก็ด้านล่างเป็นไฟเลี้ยวคันนี้นะฮะสามารถติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวช่องการติดตั้งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเดิมๆจากโรงงานมารุ่นนี้อาจจะยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้เนาะนะครับสำหรับตัวล้อนะครับคันนี้ลูกค้าใช้เป็นแม็กลาย เอส เอส อาร์ นะครับห้ารูสีเทา นะครับห้ารูสีเทาแล้วก็รัดด้วยยางเบอร์ สอง สาม ห้า ห้าสิบ ขอบ สิบแปด นะครับคุณผู้ชมนี่น็อตแดงครอบดิสแดงนะครับ แล้วก็ใส่อะแดปเตอร์บางนะครับ นี่ ออกมาก็จะลักษณะแบบนี้เลยสวยๆ ด้านหน้าก็โหลดสตัดปรับเกลียวนะฮะประมาณนิ้วครึ่ง นะประมาณนี้ ยื่น นิดๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าใช้เป็นแม็ก แปดจุดห้า เนาะเราก็ลดความกว้างลงมาแบบเป็นเบอร์ต่ำสุดแล้ว แปดจุดห้า นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ตัวบางสุดแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้จริงๆนะครับ แต่ว่าก็ยื่นนิดๆแบบสวยๆ ให้มันรับกันกับล้อหลัง เพราะล้อหลังก็จะมียื่นออกมานิดๆเหมือนกันด้วยตัวของแก้มยางนะครับ สำหรับคันนี้ตัวคอกนะครับ ใช้เป็นคอกของงานช่างบึ้งราชบุรีนะครับ นี่ลวดลายของคอกก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นเหล็กแซมเลดนะครับ เป็นแป๊บประปาน้ำเงินเนาะ นี่เห็นไหมจะเป็นแป๊บประปาน้ำเงินในเรื่องความหนา นะครับ สิบชั้นครึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ต้องบอกว่าไซส์มาตรฐานสำหรับตัวคอกความสูงประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราไปตามร้านแล้วเราอยากซื้อเนี่ยส่วนมากไซส์เนี่ยจะเป็นมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดเมตรสี่สิบห้า อ่าหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นไซส์ที่ต้องสั่งหรือบางร้านอาจจะมีสต็อกบ้างแต่ผมคาดว่าน่าจะน้อยกว่าตัวนี้ตัวนี้น่าจะเยอะกว่านะครับ นี่หัวคอกจะเป็นเลสมาให้แบบนี้เลยสำหรับลวดลาย นะครับส่วนโครงสร้างด้านข้างตัวนี้จะเป็นแปปปา นะครับคุณผู้ชมนะ ตัวล้อนะครับจะเป็นแม็กบรรทุกนะครับใช้เป็นของ Lenso ก็เป็นหกก้านเหมือนกันเพื่อให้ลวดลายเนี่ยมันเข้ากับด้านหน้า นะครับใช้เป็นหกก้านนะครับแต่ว่า แตกต่างกันลวดลายนิดนึงสำหรับล้อหน้าเขาจะยกขึ้นขอบออกมาเห็นไหมตัว เอส เอส อาร์ แต่ว่าด้านหลังอ่ะมันจะเป็นแบบจากข้างในนะครับยื่นออกมา ข้างหน้านะครับ ยางใช้เป็นของมิชลินให้ลูกค้านะครับเบอร์สองสองห้าเจ็ดห้าขอบสิบห้าซึ่งเป็นยางบรรทุกโดยเฉพาะ นะครับลักษณะแบบนี้ก็ออกมากำลังสวยเลยโซ่ทรงได้หมดนะครับนี่เห็นไหม ทรงได้หมด นะครับตูดไม่โด่งนะครับสำหรับสเต็ปที่เราทำอาจจะโด่งกว่าด้านหน้านิดๆประมาณหนึ่งนิ้วนะครับคันนี้นะครับมีย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้ว นะครับเพราะว่าด้วยจำนวนตัวแหนบที่มันเยอะเวลาที่เราเสริมขึ้นไปเนี่ยถ้าเราไม่ย้ายขึ้นน่ะแหนบมันใกล้พื้นแล้วเดี๋ยวเวลาขับอ่ะ จะแบบจะติดโดนฟุตบงฟุตบาทอะไรได้ง่าย นะครับนี่เดี๋ยวผมพามาดูการเสริมแหนบของคันนี้ นะครับเป็นชุดโช้คไขว้นะครับพร้อมสกีเลยเห็นไหม สกีอยู่ตัวล่างสุดนะครับแล้วก็มียางรองปลายแหนบสีเหลือง นะครับแบบนี้มีแหนบกอดอะไรเรียบร้อยหมดนะครับแหนบยี่สิบมิลเสริมเข้าไปข้างละห้าตัวนะครับแบบนี้ก็บรรทุก สี่ห้า ตันได้เลย นะครับ นี่นะครับระยะห่างระหว่างเพลากับแชสซีนะครับก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือได้นะครับอันนี้ถอดยางกันกระแทกออกแล้ว นะครับคุณผู้ชมนะ เห็นไหมสวยไหมทรงแบบนี้ขับดีนะคุณผู้ชมไม่ร่อนมากนะครับซึ่งต้องบอกว่าการร่อนไม่ร่อนก็ขึ้นอยู่การเลือกล้อหน้าด้วยนะถ้าล้อหน้าไม่กว้างมากก็ไม่ค่อยร่อนเท่าไหร่แต่ถ้ากว้างมากหน่อยก็จะร่อนเยอะ มีดามกระบะให้นะนี่เห็นไหม ดามบนดามล่างเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ดามบนดามล่างเรียบร้อยหมดเลยพร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกหนักป้องกันกระบะแตกกระบะฉีกนะครับ ด้านหลังนะครับมีใส่ท่อเพิ่มอารมณ์ไปอีกหนึ่งใบ นะให้เวลาขับขี่เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น <laughs> ใช่ไหมตื่นเต้นจริงไหมนะครับก็แก้ง่วงได้นะครับเสียงท่อดังๆนะครับ นี่สำหรับตัวคอกเมตรสามสิบห้านะคุณผู้ชมก็จะมีเหล็กสับท้ายมาให้สี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ โดยสังเกตนะตัวคอกที่เราใส่ให้ลูกค้าเนี่ย โครงสร้างหลักที่เอาไว้รับแรงบีบอัดอะไรพวกนี้จะเป็นแป๊บประปา แต่โครงสร้างรองที่เป็นลวดลายอะไรต่างๆเนี่ยจะใช้เป็นเลส นะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามขึ้นไป นะครับคันนี้เป็นฉากเหล็กรอบคันนะฮะ ฉากเหล็กรอบคันนะครับแล้วก็กรล็อกฝาท้ายนะครับช่วยตัวกระบะเดิมเนี่ยก็จะเป็นเลสมาให้นะครับมีโซ่คล้องมาให้นะครับเอาไว้ดึงกระบะเวลาขึ้นโครงขึ้นของเวลาเหยียบหรือว่าเอาของวางหนักๆนะครับ นี่สวยไหม นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้งานได้เลยนะคุณผู้ชมนี่ออกไปวันนี้พรุ่งนี้วิ่งรับงานได้เลยครับ แบบนี้ นะฮะมีตัวข้อมือเปิดโครเมียมใส่มาให้เพื่อความสวยงามอีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงกันนะ นะครับ นี่เป็นไง ถ้าเกิดเดินเบาจะออกนุ่มๆ อันนี้เป็นท่อออกท้ายปลายไดไม่มีพักกลาง นี่ออกท้ายแบบนี้คือจะนุ่มๆนะเวลาเดินเบา แต่เวลาสตาร์ทครับ เอ้ย โทษทีเวลาเหยียบ นะครับ ก็จะมีเสียงคำรามนิดหน่อย นะครับ <laughs> เพื่อทำให้มันรู้สึกมีอารมณ์นะฮะ <laughs> แล้วก็คือแก้ง่วงนะครับ นี่ลูกค้าใส่วัดบูทเพิ่มอีกหนึ่งตัว นะครับหกสิบปอนด์นะครับ นี่วัดบูทหน้าน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวฐานวัดบูทเป็นสีดำนะครับ ติดมาให้ห้าดาวยศอะไรเนี่ย <laughs> นะครับผมนะเผื่อท่านใดสนใจนะครับผมก็ทักมาได้เลยล้อหน้าหลังเลือกได้หมดนะครับ จะเอาเป็นกระทะหรือเป็นแม็ก นะครับ ยี่ห้ออะไรสั่งมาเลยฮะ เรายินดีตามออเดอร์ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมนะ นี่ สวยๆอีกหนึ่งคันสำหรับสีขาวนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเซลล์ต้นได้เลยนะครับ ผมอยู่จังหวัดนครราชสีมานะคุณผู้ชมแล้วก็ประจำอยู่สาขาอำเภอพิมายนะครับ ก็ยินดีรับใช้และให้บริการนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ผมเผื่ออยากได้ไปวิ่งงานแบบนี้นะครับ มาตอบโจทย์แน่นอนนะครับ จะเอาทรงแบบไหนแหนบสิบล้อหรือจะเสริมแค่สามแผ่นสี่แผ่นอะไรก็ว่ากันไปเราทำตามคำสั่งลูกค้าอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุตินะคุณผู้ชมไม่เคยเล่นรถคอกมาเลย ชุดช่วงล่างผมก็จัดให้แบบนี้แหละ แน่นๆกันไปเลยออกไปจะได้ไม่ต้องตามแก้ตามทำใหม่กันอีกทีนะฮะโอเคผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ